ORA Good Cat สีสันเยอะมากนะครับ วันนี้เรามีพิทาชิโอนะครับ เรามีขาวหลังคาดำ เรามี GT ที่เป็นสีดำขลิบเหลืองนะครับ ทุกคันทุกรุ่นน่ะภายในจะสีไม่เหมือนกันด้วยนะ เบจเลย สวยนะ เบจตัดเขียว ดูหรูหราดี ดูหรูหราเลย พอร์ตจ่ายในส่วนของ V2L นี่ รถเป็นประมาณนี้ในที่ผมไล่เรียงมา ตอนนี้คือ Good Cat เท่านั้นที่ Made in Thailand เบาะนวดยังเพลิน แต่ว่ามีแค่ฝั่งผมนะพี่ ของพี่นี่ถ้าอยากมีด้วยต้อง
ถึงว่าไม่มี
GT ปึ๊บ แล้วช่วงล่างเนี่ย คือเหมือนเดิมของ Good Cat เลยนะพี่หนุ่ม แข็งแข็งกระเด้งกระเด้งอยู่นิดหน่อย
ตึงตังนิดนึง
ตึงตังนิดนึงแต่ไม่ได้แย่จนถึงขนาดว่าโอ้กระเด้งกระดอนขนาดนั้น
ไม่ไหวใช่ ไม่ขนาดนั้นใช่
ของออปชันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันในกลุ่มรถไฟฟ้าจีนใช่
ใช่ จริงๆจะว่าเยอะเยอะกว่าเขาอีกอ่ะ
เบาะไฟฟ้า เบาะเป่าลม
เออ
ตอนนี้เขาเพิ่มมาด้วยในปีนี้ก็คือ ป้องกันการชนซ้ำครั้งที่ 2 ป้องกันอุบัติเหตุครั้งที่ 2 เพิ่มมาในทุกรุ่น อันนี้ขอไม่ลอง หวังว่าคุณผู้ชมจะไม่ต้องใช้กัน
ไม่ดีไม่ดี
นี่รถจีน กดปุ๊บ คันเร่งเปลี่ยนปั๊บ ถ้าคาคันเร่งไว้อยู่ แล้วเปลี่ยนโหมดอ่ะ มันพุ่งเลย ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP ครับ คลิปนี้จะพามาลองขับกันเดี๋ยวเกาะเบาะนะครับ ขึ้นรถไปกับ Ken กันแต่ก่อนที่จะไปเกาะเบาะกันดูอัตราเร่ง0ถึง100นะครับ ดูอัตราเร่ง quarter mile ในโหมด normal กับโหมด sport เนี่ย จะพาชมรอบคันไวๆอีกทีหนึ่งว่า Ora Good Cat วันนี้ที่เราได้ขับมาคือสีขาวหลังคาดำตัว Ultra นะครับ ภายในเป็นสีดำเนี่ยก็เหมาะสำหรับหนุ่มๆเหมือนกันนะครับออปชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาชมกันไวๆก่อนที่จะขึ้นไปลองขับ แล้วก็ดูอัตราเร่งกันนะครับ กดไลค์ Subscribe แชร์แล้วก็ไปลุยกันเลย ORA Good Cat สีสันเยอะมากนะครับ วันนี้เรามีพิทาชิโอนะครับ เรามีขาวหลังคาดำ เรามี GT ที่เป็นสีดำขลิบเหลืองนะครับ นี่พิทาชิโออีกคันหนึ่งแล้วก็มีครีมนะครับ หลังคาเบจ แล้วก็มีเขียวหลังคาขาว ทุกคันทุกรุ่นน่ะ ภายในจะสีไม่เหมือนกันด้วยนะ พาไปชมกันหน่อยดีกว่า อย่างคันนี้นะครับที่เป็นสีครีม หลังคาแบบออกน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย ภายในเขาก็จะเป็นแบบนี้ เบจเลย สวยนะ นี่ แล้วพอมาดูคันพิทาชิโอครับ น่ารักมากๆ เบจตัดเขียวนะครับ แต่ว่า พิทาชิโอเนี่ยมันจะเป็น trim ตรงนี้ที่เป็นผ้านะครับ กับบริเวณนี้ที่เป็นผ้า สีสวยมาก ตัดส้มด้วยนะครับ ไม่ดูเลี่ยนมากเกินไป แล้วก็คันนี้นะครับจะเป็นเขียวหลังคาขาวภายในก็จะเป็นเขียวตัดกับขาวเหมือนกัน โอ้คันนี้สวย สีสวยเลย ดูหรูหราดีนะครับ ดูหรูหราเลย ใช้ได้เลยใช้ได้ ส่วนคันที่เคนขับมานะครับ จะเป็นสี ขาว หลังคาดำคันนู้น ตอนนี้นะครับรุ่น Ultra กับรุ่น GT สามารถที่จะจ่ายไฟ V2L ได้นะครับ ทุกรุ่นมีการเพิ่มฟังก์ชัน ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำครั้งที่ 2 เข้ามา รุ่นนี้รุ่น Ultra คุณจะได้เซ็นเซอร์กระยะด้านหน้า 6 ด้านหลัง 6 นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Pro เนี่ยจะได้แค่ด้านหลัง 4 กล้องรอบคันมีเหมือนกันทุกรุ่นย่อย หน้าตาไฟตาแมวแบบนี้ Intelligent Light ของ Great Wall Motor นะครับ มีไฟสูงต่ำอัตโนมัติ มีปัดน้ำฝนอัตโนมัติ มีกล้องด้านหน้านะครับ มีกล้องรอบคันที่ทำงานได้ดีมากๆ พอร์ตจ่ายในส่วนของ V2L นะ trim การตกแต่งจะประมาณนี้ หน้าแมวตันๆ แบบนี้นะครับ จะไม่เหมือน GT ที่จะมีชุดแต่งที่ดูสปอร์ตดูหรูหราขึ้นมา ล้อแม็ก 18 นะ อยากให้มันดูสปอร์ตกว่านี้จัง แต่สาวๆ อาจจะชอบหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ กระจกข้างคันนี้เป็นสีดำนะครับ เพราะว่าหลังคาของเขาเป็นสีดำแล้วก็มีซันรูฟแบบนี้ ทุกรุ่นย่อยเสาอากาศ shark fin นะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังนะ นี่รถเป็นประมาณนี้นะครับ เซ็นเซอร์กระยะด้านหลังมีนะครับ เปิดด้านท้ายขึ้นมาเนี่ย ถ้าอยากได้ไฟฟ้าเนี่ย จะมีไฟฟ้าเฉพาะในรุ่นที่เป็น GT เท่านั้นนะ นี่ ภายในคันนี้เป็นสีดำนะครับ ไปดูภายในกันดีกว่า ปึ้ม ภายในคันนี้นะครับ เป็นสีดำ โอ้โห มีที่เท้าแขนนะ เดินตะเข็บสีน้ำเงินแบบนี้ ดูสวยงามเลยทีเดียว มีแอร์หลังไหมฟรึบไม่มีนะครับ แต่มี USB-A มาให้1ตำแหน่ง บริเวณนี้เป็นหุ้มหนังหมดเลยนะ เดินตะเข็บ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ หุ้มหนังเดินตะเข็บ กระจกอัตโนมัติทั้ง 4 บาน เบาะปรับไฟฟ้าแค่ฝั่งผู้ขับขี่ มีนวดแค่ฝั่งผู้ขับขี่ ถ้าเป็น GT ปรับไฟฟ้าทั้ง 2 ตำแหน่ง มีนวดทั้ง 2 ตำแหน่ง แล้วก็มีเรื่องของระบบระบายอากาศด้วยนะครับ ฟึบหน้าจอกันหน่อย เรือนไมล์ 7 นิ้วนะครับ หน้าจอกลาง 10.25 นิ้ว รวมกันเป็น 17.25 นิ้วนะ ให้หน้าจอมาแบบทัชสกรีนดีนะครับ แต่อย่างหนึ่งคือเวลาใช้งานจริงอ่ะ อยู่ไกล ต้องเอื้อมไปกด อันนี้ก็แม่แอบน่าเสียดายเหมือนกัน มีระบบปรับอากาศกดง่ายๆจากตรงนี้นะ USB-C USB-A บริเวณนี้ปรับมาใหม่ 12 โวลต์นะครับ ที่วางแก้วสำหรับผมผมว่าวางไกลไปสักนิดนึง หัวเกียร์บริเวณนี้เปลี่ยนเป็น Wireless Charge ที่จ่ายไฟ 50 วัตต์นะครับ ส่วนเกียร์มาอยู่ที่คันเกียร์บริเวณนี้ ควบคุม Adaptive Cruise Control นะครับ แจ้งเตือนต่างๆ ได้บริเวณนี้ กล้องรอบคัน ควบคุม Infotainment กดกล้องรอบคันขึ้นมาเนี่ย คมชัด มุมมองเคลียร์นะครับ เวลาเลี้ยวก็มีการเปิดมุมมองให้ เวลาอยู่ใกล้ๆกำแพงอยู่ใกล้ๆกันชนรถคันหน้าก็มีการเปิดมุมมองให้ กระจกเนี่ยเสียดายที่ไม่มีตัดแสงนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ซันรูฟกับม่านแยกกัน นี่ซันรูฟเบาะนั่งเนี่ยคุณผู้ชมต้องเรียนกันตามตรงว่าสำหรับคนขายาวอย่างผมนั่งไม่สบายเท่าไหร่ เพราะอะไรเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ ตรงนี้นะครับมันสั้น มันสั้นและเชิดหน่อย บวกกับที่วางขานะครับที่วางเท้ากับตัวคันเร่งเนี่ยมันชันขึ้นมา เวลานั่งเนี่ยเลยรู้สึกเหมือนนั่งขายั่งหน่อยๆเห็นว่ายกขึ้นมาแบบนี้นะครับทำให้น้ำหนักกดลงไป ทั้งเมื่อยขานะครับสำหรับผมนะ แล้วก็ทั้งเมื่อยหลังด้วยนั่งไม่สบายเท่าไหร่นะครับเวลาขับไกลๆเนี่ยอยากให้มันนั่งได้สบายมากกว่านี้เนาะ แต่ในนี่ Welcome Seat มีเฉพาะ Ultra กับ GT นะครับ แต่ว่ามีฟังก์ชันเบาะนวดนะ ซึ่งช่วยให้สบายขึ้นไหมเบาะนวดเนี่ยช่วยให้สบายขึ้น ในเรื่องของการนวดหลัง แต่สรีระที่เมื่อยหรือว่านั่งไม่ค่อยสบายเนี่ย ไม่ได้ช่วยนะครับ จริงๆ อันนี้ต้องบอกกันว่า ไปนั่งก่อนเนาะไปลองนั่งกันดูบางคนขายาวเนี่ย นั่งไกลๆอาจจะเมื่อยได้รถติดนานๆอาจจะไม่สบายนัก เพราะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วผมนั่ง Good Cat ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย ก็จะบอกว่าอู้มันไม่เหมาะสำหรับผมเลยท่านั่งมันแบบเก๋ๆกังๆอึดอัดนั่งไม่สบายไปซะหน่อยนะครับ แต่ถ้าสาวๆตัวเล็กๆนะครับ ผมว่านั่งได้สบายเลยนะครับ ขาไม่ได้ยาวมากเงี้ย แล้วที่สำคัญเลยคือน่ารักขับง่ายนะครับ คนที่ซื้อ Good Cat เนี่ยผมว่าไม่ได้ดูเรื่องของสมรรถนะเป็นหลักหรอกเนาะน่าจะดูเรื่องของความน่ารัก อรรถประโยชน์ใช้สอยฟังก์ชันออปชันต่างๆเนี่ยให้มาเยอะไม่ได้แพ้รุ่นอื่นนะครับอ่ะเรื่องของการขับขี่หน่อย Ora Good Cat นะครับที่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปขับกันเนี่ยจะเป็นรุ่น Ultra นะครับมิติตัวรถ 1,825คูณ4,235คูณ1,596 ฐานล้อ 2,650 มิลลิเมตรนะครับมีในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 143 แรงม้า 210 นิวตันเมตร top speed 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ 57.7 กิโลวัตต์อาว 480 กิโลเมตร NEDC นะครับ แล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะดูเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองกันด้วยท้ายคลิปเนาะสรุปอีกทีว่าที่เราขับมา100กว่าโลเนี่ยใช้แบตไปเท่าไหร่ อัตราการกินไฟเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาร์จไฟ DC 70 กิโลวัตต์ ชาร์จไฟ AC 6.6 กิโลวัตต์นะ ถ้าเทียบกับราคา 799 ในรุ่น Pro 899 ในรุ่น Ultra เนี่ย คู่แข่งของเขาตอนนี้แน่นอน Dolphin Standard 699 ใช่ไหม X10 859 นะครับ หรือ MG4 ตอนนี้ก็ปรับลงมาเท่ากันแล้วคือ 699 กับ 799 โอ้โห แต่ว่า Dolphin กับ MG เนี่ยอยากได้อาจจะต้องรีบซื้อเพราะว่าเป็นราคาแคมเปญช่วงนี้นะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ถึงสิ้นเดือนมกราคม สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ แต่นี่คือราคาที่แน่นอนของ Good Cat ประกอบไทย ส่วนตัวรู้สึกว่างานประกอบเหมือนจะดูดีดูเนียนขึ้นเยอะมากๆด้วย ยังไงคนที่เคยใช้อยู่นะครับ แล้วถ้าไปดูตัวประกอบไทยแล้วเนี่ยรู้สึกต่างไม่ต่างเนี่ย มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่สำหรับ Ken เนี่ย Ken รู้สึกว่า เอองานมันดูเนียบขึ้นว่ะหรือเพราะสีที่มันวันนี้ได้เป็นสีดำด้วยมันเลยดูแบบ ดูแน่นดูเนียบไปหมดนะครับ ทีนี้ เลือกเนี่ยก็ต้องเลือกแล้วว่าเฮ้ยอยากได้รถน่ารักแบบนี้หรือเปล่า หรืออยากได้รถที่ดูทันสมัยหน่อย ก็จะต้องเป็น Dolphin ที่ทรงล้ำๆหน่อยนะครับ หรือสปอร์ตเลยก็ต้อง MG4 ราคาตอนนี้มีให้เลือกหลากหลายมากๆสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า แต่หนึ่งเดียวในที่ผมไล่เรียงมา ตอนนี้คือ Good Cat เท่านั้นที่ Made in Thailand เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปทดสอบ0ถึง100 Quarter Mile กัน และเกาะเบาะนั่งเดินทางกันดูว่า Ora Good Cat คันนี้นะครับในการใช้งานขับขี่พวงมาลัยสปอร์ตพวงมาลัยสบายโหมดการขับขี่ normal sport เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ กดไลค์ Subscribe แชร์อย่าลืมนะ แล้วก็ไปดูอัตราเร่งกันครับ Good Cat โหมด normal ครับ 3 2 1 โหมดสปอร์ตครับ Good Cat นั่ง 2 3 2 1 ดึงมาหน่อยนึง และตอนนี้ครับเรามาอยู่ด้านในของ Ora Good Cat ประกอบไทยรุ่น Ultra นะครับ ฟังก์ชันหนึ่งที่ชอบมากเลย ขึ้นมาถึงก็ต้องอวยก่อนเลยฟังก์ชันนี้ เบาะนวด
เปิดด้วย
กดมาอย่างเพลิน แต่ว่ามีแค่ฝั่งผมนะพี่
<laughs> ถึงว่าไม่มี
ของพี่นี่ถ้าอยากมีด้วยต้อง GT
ไม่มีอ่ะเออ
ต้องซื้อ GT ถึงมีของผมนี่โหกดมาเพลินแล้วมันเอ้ยมันนวดแบบนวดดีเลยนะ
รอ
มีกดเบากดแรงด้วย
รอ
น้ำหนักแบบผมว่าสมมติอยู่ในเมืองตอนเย็นๆกลับบ้านรถติดๆเงี้ยกดนั่งแช่
หลับเลย
เพลินจัดเลยนวดดีแต่มันเป็นระบบแบบ
เฮ้ยมันจริงมันต้องมาอยู่ข้างนี้นะ เออ
นิดไม่ได้แบบฉลาดมากเหมือนเบนซ์ที่แบบยุบยับยุบยับมี
ยุบยับอ่าอ่าอ่า
preset เยอะนะครับ มันนวดแบบ pattern เดียวแหละแต่ว่าเฮ้ยในวันที่เหนื่อยๆนะ ผมว่าสบายเหมือนกันนะ น้ำหนักมันใช้ได้เลย
อ๋อ
ไอ้โหมดแรงของมันนี่ผมเปิดอยู่
อ่าอ่าอ่า
ถ้าพี่หนุ่มอยากได้ด้วยพี่หนุ่มต้องซื้อ GT ล้านหนึ่ง
1,090,000
ถึงจะมีฝั่งนั้นด้วยนะครับ
อ๋อ
ถ้า Ultra เนี่ยตัว 899 ก็จะมีฝั่งที่ผมนั่งอยู่เป็นฝั่งผู้ขับขี่ก็เป็น
ฝั่งเดียว
benefit ไป ขับรถเหนื่อยๆแล้วก็มีเบาะนวดด้วย
เฮ้ยแต่ 890,000 ได้เบาะนวดด้วยนี่
อันนี้ยอดเยี่ยม ใช่
ยังนึกไม่ออกนะในตลาดเนี่ยมีเบาะนวดต่ำล้านเนี่ย
ไม่ใช่ล้านด้วยนะพี่
809,000
ต้องแบบระดับหลายล้านเลยนะที่มีเบาะนวดอะ
ใช่ไงถ้ามีเบาะนวดเนี่ยมันไม่ใช่แบบร้านร้านหน่อยๆได้ตังค์ได้เบาะนวดนะ
ใช่ ใช่ครับไม่ใช่ล้านหน่อยๆนะหมายว่าต้องหลายล้านเลยนะไม่ใช่ล้านแบบล้านสองล้านนะใช่
เออว่ะ หลายล้านนะ 2-3 ล้านนะ
นี่มีในราคา899มีฝั่งผมนะครับ
เออ
อ่ะตอนนี้ด้านในถามว่ามีอะไรเปลี่ยนไปไหมผมรู้สึกว่า งานประกอบไทยส่วนตัวคือรู้สึกเนียบขึ้นอันนี้ไม่รู้คุณผู้ชมลองไปดูที่โชว์รูมหรือว่าลูกค้าเก่าลองไปดูว่าต่างกันไหมหรือว่าเป็นเพราะสีไม่รู้ผมถึงรู้สึกว่าคันที่ผมอยู่เนี่ยงานประกอบอะไรมันดูเนียบขึ้นนะครับภายในก็
อืม อืม
ไอ้คันเกียร์ที่เปลี่ยนมาเนี่ยผมรู้สึกว่าใช้ง่ายขึ้นแต่ถ้าคนอาจจะอยากรู้สึกล้ำๆเนี่ยไอตัว
อยู่ตรงกลาง
e-shift อาจจะเท่กว่าแต่ผมมาชอบแบบนี้เพราะมันใช้ง่าย
อืม อ๋อพี่ก็ชอบ
นะ นะผมว่ามันใช้ง่าย
อันที่ อยู่ตรงกลางอ่ะพี่ไม่ชอบเพราะว่า
มันหมุนแปลกๆอ่ะ
มันหมุนแบบรัวได้
ใช่ครับ
แล้วก็มันมีไอ้ประกายวาวเนี่ยซึ่งมันจะแยงตา
สาวไปสักนิดนึงด้วยสำหรับหนุ่มๆอาจจะสาวไป
เออมันจะดูแบบ เออไม่มันรู้สึกว่าไม่ชอบอ่ะไม่ถูกจริต
ครับ
แต่ถ้าอยู่อย่างนี้อันนี้ใช้ง่ายเลย
โอเคใช้ง่ายเอามาดูเรื่องการขับขี่หน่อยดีกว่านะครับมานั่งลองขับกันแล้วมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ143แรงม้า210นิวตันเมตรนะถ้าเป็นตัว GT ก็จะแรงขึ้นไปอีกเป็น250นิวตันเมตรกับ171แรงม้านะครับมาดูเรื่องการขับขี่เป็นหลักที่ดังอยู่เนี่ยคือแจ้งเตือนด้านหน้านะรถคันนี้มีระบบทุกอย่างรอบคันหมดเลยเรามาออกซ้ายตรงนี้ครับ แบบครึ่งคันเร่งนะรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้ว Good Cat เองเนี่ย210นิวตันเมตรถือว่าเหลือเฟือมากๆไปขวาครับ ไปขวาอีกทีฟึบพวงมาลัยที่ใช้อยู่เป็นพวงมาลัยสปอร์ตนะครับจะเห็นว่าไวพอสมควรนะ direct มากๆเลยแต่พอเป็น comfort หรือว่าสบายเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับสาวๆหรือว่าใช้งานในเมืองคือเบาไปเลยเนี่ยน้ำหนักเวลาขับเร็วขึ้นมานะครับความเร็วสัก120เนี้ย น้ำหนักดีเลยน้ำหนักแน่นขึ้น แต่ว่าผมว่าก็ยังมีความรู้สึกว่าอาจจะดูไวไปซะหน่อยเวลาเปลี่ยนเลนเร็วๆแบบนี้
อืม หน่อย ครับ
อาจจะไวสักนิดหนึ่ง
สายไม่ได้อ่ะ
นี่ประมาณนี้ครับ ซ้ายอีกที
ทีได้
ฟึบแล้วช่วงล่างเนี่ยคือเหมือนเดิมของ Good Cat เลยนะพี่หนุ่มยังมีความแบบแข็งแข็งกระเด้งกระเด้งอยู่นิดหน่อย
ใช่ ตึงตังนิดนึง
ตึงตังนิดนึงแต่ไม่ได้แย่จนถึงขนาดว่าโอ้กระเด้งกระดอนขนาดนั้น
ไม่ไหวใช่ ไม่ขนาดนั้น
ก็ยังมีความนุ่มนวลในการซับแรงอยู่
แต่ ครับ
เพียงแต่ว่ามันจะมีระยะที่เหมือนแบบคืนตัวไว
ไหวจะแข็งหน่อยในความรู้สึก
เป็น รถไฟฟ้าที่มีช่วงล่างแบบรถไฟฟ้าส่วนใหญ่เป็นกันอะพูดแบบนี้ก็น่าจะไม่ผิดนะพี่หนุ่มส่วนใหญ่ก็คือ
ใช่
รถไฟฟ้าจีนจะมีความนุ่มแต่ว่าคืนตัวตึงตังหน่อย
มันจะแข็งกว่า อืม
นะฮะ
แต่ชอบมันเกาะถนนดีมันขับสนุก
ขับสนุก Good Cat เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกเลยแล้ว
เออ
sizing เขาเล็กๆแบบนี้ คล่องตัวมากๆนะครับจริงๆต้องพูดว่าเรื่อง
อืม
performance เนี่ยพี่หนุ่ม Good Cat อาจจะเป็นเรื่องรอง
อ่ะ
สำหรับคนที่ซื้อ ใช่ไหมพี่
ถูก
คนที่ซื้อดูที่รูปลักษณ์เป็นหลักอยู่แล้วของออปชั่นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันในกลุ่มรถไฟฟ้าจีน
ใช่ ใช่ ออกจะเยอะด้วยนะจริงๆจะว่าเยอะเยอะกว่าเขาอีกอ่ะ
ใช่ เบาะไฟฟ้าเบาะเป่าลม
เออ
มี Welcome Seat
อ่า
เนี่ยอันนี้คือที่สิ่งที่ Good Cat
การเชื่อมต่อฟังก์ชันต่างๆเลยนี่เต็มไปหมดเลยนะ
โดดเด่นขึ้นมา ใช่ครับ
ระบบเสริมความปลอดภัยนี่ก็แน่นแบบโอ้โห
ใช่ แต่รถจีนเรา
ต้องปิดอ่ะ
ใช่ต้องปิดใช่ที่ดังกันอยู่เนี่ยเพราะเขาเปิดให้ทุกอย่างนะครับ
เออ
แล้วก็ตัวช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนเนี่ยมีหมด แล้วก็ถ้าเทียบกับตอนมาแรก ๆ ผมว่าทำงานได้เนียนขึ้น รบกวนพวงมาลัยที่แบบจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจักแบบเนี้ยจะรู้สึกว่าการรบกวนน้อยลง
อืม
อันนี้คือข้อดีนะครับที่มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์มาเรื่อยๆเหมือนเขาก็ศึกษาจากลูกค้าเอา feedback ไปอัปเกรดเฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์ให้มันยอดเยี่ยมขึ้นใช้งานได้ดีขึ้นอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของระบบ
อืม
safety กันหน่อยดีกว่า ตอนนี้เราเปิดตัวควบคุมรถให้อยู่กลางเลนอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูกันที่ Cruise Control ปุ๊บใช้งานง่ายๆปุ๊บไปครับ ปรับได้ 4 ระยะนะครับ เราเข้าไปเนี่ยความเร็วสูงสุดที่มันใช้ได้คือ 120 นะ เซต Cruise Control ที่เป็น Adaptive เนี่ยได้ถึง 120 นะครับ Intelligent Adaptive Cruise Control ที่จะมาพร้อมกับตัวควบคุมรถให้อยู่กลางเลน รวมถึง Intelligent Cornering ด้วยคือสามารถที่จะไหลเข้าโค้งไปได้เลยแต่ตรงนี้จะไม่มีโค้งให้ลอง เท่าที่ได้ลองมาถือว่าทำได้เนียนนะ นี่คือระยะที่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นระยะปลอดภัยที่ไกลพอสมควร ไกลพอที่รถข้างๆจะเบียดเข้ามาได้ อันนี้อาจจะอันตรายสำหรับรูปแบบการใช้งานในไทย ที่จะโดนคันข้างๆ
อ่าฮะ
แบบ ต่อให้เป็นความเร็วต่ำนะคุณผู้ชม 70 เนี่ย มันทำให้คันข้างๆ แบบปาดเข้ามาได้ ก็ต้องมาดูว่า กล้องหน้าของเขาเนี่ยกว้างแค่ไหนด้วย แต่ของ Good Cat เนี่ยผมว่าต่อให้มีรถปาดเข้ามาเขาก็จะชะลอได้เนียน เนื่องจากว่ากล้องหน้าของเขากว้างแบบที่ตัวช่วยเบรกด้านหน้าเนี่ยถ้าคุณ
อือฮึ ว่า
cornering อ่ะเขาก็ช่วยเบรกได้ถ้ามีคนเดินตัดมาหรือรถตัดมาจากฝั่งข้างถนน
อือฮึ
อันนี้คืออีกหนึ่งความดีงามของอิเล็กทรอนิกส์ระบบช่วยเหลือการขับขี่ใน Good Cat แล้วตอนนี้เขาเพิ่มมาด้วยในปีนี้ก็คือ ป้องกันการชนซ้ำครั้งที่ 2 ป้องกันอุบัติเหตุครั้งที่ 2 เพิ่มมาในทุกรุ่น อันนี้ขอไม่ลอง แล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมจะไม่ต้องใช้กัน
ไม่ไม่ดีไม่ดี
ใช่หวังว่าทุกคนจะไม่ต้องใช้ฟังก์ชันนี้กัน
เออ
นะครับ ไปขวาครับ เนียนๆก็ไปได้ อย่างหนึ่งคือ รถจีนเนี่ยนะทุกอย่างมันอยู่ในเนี้ย
จอ
ใช่ครับ แล้วมันก็เลยแบบไอ้อะ
เนี่ยเวลาจะปรับอะไรทั้งหลายแหละ
เนี่ย ผมจะกลับพวงมาลัยมาเป็นสบายให้คุณผู้ชมก็ ยากสักนิดหนึ่งนี่พวงมาลัยพอเป็นสบายปุ๊บเห็นไหม
ไวขึ้นไวขึ้นเลยอ่ะ
มีความนุ่มขึ้นมาเลย มีระยะฟรีขึ้นมาเลย ตรงนี้ครับลองเปลี่ยนเลนไปทางซ้ายนะครับ ที่พวงมาลัยแบบเบาสบายนะฟึบ ย้วยไปเลยเห็นไหม พอเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยจะเห็นว่า direct กว่านะครับพอเป็นคันนี้พอเป็นสบายปุ๊บจะเห็นว่า
สายล่าง
ย้วยๆนุ่มๆไป แต่ผมว่าโอเคสำหรับการใช้งานทั่วไป การใช้งานในเมือง น้ำหนักค่อนข้างดี ความเร็วสูงเนี่ยก็ยังมีน้ำหนักที่แน่น ๆ ขึ้นมาให้ความมั่นใจนะครับ โหมดการขับขี่ตอนนี้จะถูกเปลี่ยนไปอยู่ที่หน้าจอของตัวระบบพลังงาน นะครับปุ๊บพอพลังงานปุ๊บเนี่ยจะมีโหมดขึ้นมาโดยคันนี้จะมี
อืม
5 โหมด มาตรฐานประหยัดสปอร์ต Auto Eco Plus แต่ถ้าเป็น GT จะมี Individual และมี Launch Control เพิ่มเข้ามา เราเปิดที่โหมดสปอร์ตกันนะครับปุ๊บ นี่รถจีนกดปุ๊บ คันเร่งเปลี่ยนปั๊บคือ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือรถตัวที่เป็นไฮบริดของเขานะครับของ Great Wall Motor เนี่ยถ้าคาคันเร่งไว้อยู่และเปลี่ยนโหมดอ่ะ มันพุ่งเลย
อ๋อ
ให้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงได้แบบชัดเจนมากๆนะครับโอ้โหนี้เป็นไงคันเร่งเท่าเดิมแต่ว่า
พุ่งไวขึ้น
พุ่งมาก พุ่งจัดๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห ใช้ได้เลยอะ พวงมาลัยเป็นสบายอยู่นะก็อาจจะไม่เหมาะกับ
ไม่เหมาะ
โหมดสปอร์ตเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมผมต้องประคองพวงมาลัยเยอะเลยนะกลับมาที่โหมดมาตรฐานดีกว่า
นี่นะเราใช้ไป 10% นะตอนนี้ใช้ไฟจาก
ตอนนี้แบตใช้ไป 10% นะครับ
10% ระยะทางวิ่งไปกี่กิโลแล้ววะวิ่งไปประมาณ40กิโล
เดี๋ยวมาดูกันว่า105กิโลเนี่ยเคนขับไปถึงปลายทางเนี่ย จะใช้ไฟไปเท่าไหร่ตอนนี้ใช้ไป 10% แล้วแต่ก็เป็นการขับขี่แบบไม่ได้ให้ประหยัดอะไรนะเป็นการขับขี่ใช้งานทั่วไปแล้วก็
ขี่ ทั่วไปเลย
มาถ่ายลองขับโชว์ performance โชว์อะไรด้วยเนี่ย เป็นอย่างหนึ่งเลยนะที่เป็นปัญหาสำหรับคนทำงานอย่างเราคือทุกอย่างมาอยู่ในหน้าจอแต่พอเป็นลูกค้าผมว่าไม่มีปัญหาหรอกเพราะเขาก็จะ
อืม
setting มาทีเดียวแหละ
เลยแหละ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
มีความเร็วเท่าไหร่ 95ป่ะเท่าไหร่100
120ครับ110
เฮ้ยเงียบดีนะ พูดถึงอะ
ตอนนี้110 120พี่หนุ่มเสียงใช้ได้นะเก็บเสียงดีนะ
รอ เออเก็บเสียงดีนะเดี๋ยวรอไปเส้นพหล เพราะอันนี้
พอออกวังน้อย
ใช่เพราะอันนี้ก็ต้องบอกว่าถนนเขาดีถนนเรียบดำอย่างเงี้ยอ่ะแต่เดี๋ยวรอคอนกรีต
ถนนดี แต่อันนี้ถ้า compare กับรถ เรา compare กับรถที่เป็นราคาไล่ๆกันไม่ว่าจะเป็น ICE หรือว่าเป็น EV ก็ตาม
โอ้โหดีกว่า ชัดเจน โอ้เก็บเสียงดีกว่า
เก็บเสียงดีมาก
เออ
สำหรับ Ora Good Cat นะครับที่เป็นเวอร์ชันประกอบไทยเนี่ย แบตเนี่ยมันก็จะมีทั้ง ขยับขึ้นมาจากตัวเริ่มต้นแต่ก็เล็กกว่า
อือฮึ
ตัวที่เป็นแบตใหญ่
อ่ะ
ทำให้ตอนนี้ทุกรุ่นนะเขาใช้แบตเตอรี่ sizing เดียวกันหมดนะครับแต่ว่า
เดียวกันหมด
Pro กับ Ultra เนี่ย range ของเขาจะ480แต่ถ้าเป็น GT range 460 ทีเนี้ย ผมว่าราคาเนี่ย ถ้าคนยังไม่รีบอะ รอก่อนได้เพราะว่าถ้าอยากรีบและได้ราคาถูกจริงอะตอนนี้พวกแบรนด์จีนอื่นๆนะครับเขาจะมี
อืม
แคมเปญพิเศษกันช่วงนี้ Dolphin ก็ยัง699อยู่
อืม
MG4 ก็ลงมา699 แล้วรุ่นเริ่มต้นอย่างเงี้ย
เก้า
ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจใช่ครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าคนที่ซื้อ
จาก 760,000 เนาะ
Ora Good Cat เนี่ยเขาไม่ได้ซื้อที่เอา performance หรือว่าเอารูปลักษณ์ที่สปอร์ตหรอกนี่คือความโดดเด่นอย่างหนึ่งของ Good Cat ด้วยคือหน้าตาของเขาที่น่ารักตะมูตะมินะครับเรื่องการขับขี่สำหรับผมนะที่ตัวสูงเนี่ย
กูแคท
อย่างหนึ่งที่ต้องบอกกันคือเบาะนั่งเนี่ยไม่ได้นั่งสบายนักสำหรับคนขายาวหรือตัวสูงอย่างผม เพราะว่าตัวรองขานะครับค่อนข้างสั้นมาก
ใช่ตัว
แล้วก็ทำให้เวลาจัด position เนี่ย ขาก็จะลอยๆจากเบาะก็เนี่ยขับออกมายังไม่ทันพ้นวังน้อยเลยจะเริ่มรู้สึกว่ามีเมื่อยขาแล้วเหมือนกันสำหรับ คนขายาวๆ อาจจะมีปัญหาจุดนี้
ใช่
แต่ถ้าเป็นสาวๆใช้งานทั่วไปสูง 160 ผมว่า 170 ก็ยังได้คือ สบายๆเลย
อืมฮึ
คือน่าจะนั่งกันได้สบายๆ อยากให้มาลองนั่งกันครับ เบาะนุ่มนั่งสบาย รถขับง่าย แล้วก็สำหรับใครที่มองหารถยนต์ไฟฟ้าเป็นรถคันแรกเนี่ย ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยในราคาที่เป็น Eco Car ตัวท็อปมันก็จะมี Dolphin MG4 ตอนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ Good Cat เนี่ยถ้าซื้อตัวเริ่มต้นผมว่าก็คุ้มค่าในราคา 799 แต่ถ้าอยากได้เบาะนวดก็ต้องมา 899
เติมอีก100,000
เติมอีก100,000ได้เบาะนวดนะฮะ เนี่ยแล้วเรื่องการขับขี่คือหายห่วง รถไฟฟ้าแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของพวงมาลัยช่วงล่างเนี่ยสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปนะ ผมให้อยู่ในเกณฑ์ดีเลย คือมีความนุ่มในระดับหนึ่ง มีความกระชับช่วงล่างอาจจะติด กระเด้งอยู่บ้าง นิดหน่อยถ้าเจอ bumpy ถ้าเจอถนนทำแต่ถ้าถนนดีๆไม่มีปัญหาพวงมาลัยในโหมดสบาย
ใช่
ใช้งานง่ายเบานะครับหมุนเพลินเลย แล้วก็มีการปรับน้ำหนักตามความเร็ว ในโหมดสปอร์ตก็จะไวขึ้นมานะครับอาจจะน้ำหนักไม่ได้แน่นมากนัก แต่จะได้เรื่องความไว ความคมของตัวพวงมาลัยตรงนั้นขึ้นมา ขับสนุกขึ้นมานะครับโหมดสปอร์ตเองก็เร้าใจดี แต่โดยทั่วๆไปแล้วผมว่าด้วยทรงรถแบบนี้ขับสบายสบายแบบนี้น่ารักกว่า เพราะว่า Good Cat อย่าว่าแต่คนอื่นเลย เวลาผมเจอบนถนนผมก็ยังมองทุกครั้ง มันน่ารักดี
ถูก
ประมาณนี้นะครับสำหรับ Ora Good Cat เวอร์ชันประกอบไทยในประเทศระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำงานได้ดีกว่าเดิมแล้วด้วย อันนี้ก็ต้องบอกกันแล้วก็มีการเพิ่มฟังก์ชันต่างๆ ตามที่บอกไปตอนต้นคลิปแล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณพี่หนุ่ม Motoring X ด้วยครับ ที่มา
ครับ
นั่งด้วยกันในวันนี้ครับ มาสรุปอัตราสิ้นเปลืองกันสักนิดนึงนะครับ Good Cat วันนี้ขับมาทั้งแบบอัดตอนถ่าย ลองขับเนาะที่อัดฟุตฟุตฟุตที่พาทุกคนนั่งอ่ะทั้งขับแบบเรื่อยๆสบายๆทั้งกด0ถึง100 quarter mile ไป 2 รอบนะครับ ใช้ไฟไป 30% นะ แบตของเขาเนี่ย 1%ก็จะมี 0.577 กิโลวัตต์อาวใช้ไฟไปทั้งหมด 30%ก็ตีเป็น 17.3 กิโลวัตต์อาวฉะนั้น 1 กิโลวัตต์อาวจะขับเคลื่อนได้ประมาณ 6 กิโลเมตรในวันนี้นะครับ ถ้าชาร์จไฟเต็มร้อยแบบไม่หักค่า buffer อะไรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 346 กิโลเมตร เป็นการคิดแบบคร่าวๆ สูตรง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้มีการหักค่า buffer สำรองแบตไฟอะไรต่างๆนะครับ ได้ประมาณนี้แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้ว เรื่องของการขับขี่คือใช้งานทั่วไปสบายหายห่วงนะครับ อยากขับสนุกก็มีโหมดสปอร์ตนะครับ ก็มีพวงมาลัยสปอร์ตที่หลายๆอย่างอาจจะยังดูขาดความเป็นธรรมชาติอยู่บ้างนะครับ ทั้งโหมดทั้งพวงมาลัย นอกเหนือจากข้อสังเกตนะครับ เรื่องของช่วงล่างพวงมาลัยที่ ยังอยากให้ทำได้ดีกว่านี้ แล้วก็ยังมีเรื่องของเบรกนะที่ผมรู้สึกว่าเบรกของ Great Wall Motor ชอบเซตมาแบบนี้คือเหยียบลงไปปุ๊บอะจะไม่มีการเบรกเท่าไหร่ จะสัมผัสไม่ค่อยได้ถึงแรงเบรกนะครับ แล้วพอเหยียบลงไปอีกหน่อยนึงเนี่ยมันก็จะจมแล้วก็จึกลงเกินไปซะหน่อยทำให้บางทีเนี่ยมีอาการแบบหน้าปักหน้าทิ่มเหมือนกันนะครับ ความเนียนของแป้นเบรกเนี่ยผมยังรู้สึกว่าอยากให้ดีมากกว่านี้ด้วย แต่ผมถือว่าในการใช้งานทั่วไปเนี่ยโอเค และคนที่ซื้อ Ora Good Cat เนี่ยคงไม่ได้เน้น performance พวงมาลัยหนักแน่น dynamic ยอดเยี่ยมนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ให้มาเนี่ยที่ดูตะมุตะมิแบบเนี้ยน่ารักยอดเยี่ยมแล้ว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ